คนที่เหลืออยู่คือคณะเดินทางหรอถ้าจะไว้อะไรก็มาไว้อะไรกับเพื่อนๆ <What? S 1> ดีกว่าอย่าไปเศร้าอยู่คนเดียวเลย ชนแก้วเพื่อนใช่ใช่ใช่นอใชดื่มสักแก้วก็ดีปีนี้มีห้าโต๊ะนะเราล้มคณะสามสิบสี่ได้ จากเดินไปดูหน่อยไหมเออไม่ดีกว่าเดี๋ยวฉันตามไปเธอไปเถอะคนที่เหลืออยู่ก็ต้องไปต่อใช่แล้วครับเดินคนเดียวให้สนุกนะกุสตาร์แซลลิน โดดเดียวเดียวดาเป็นการเริ่มต้นที่ซ่าอย่างน้อยไปหามาเอลกับสิทธ์ของฉันหน่อยดีกว่าโอเคไปล y o u r o g o lecture me on drinking? I wouldn't dare. Just c a l c u l ดื่มหน่อยไหมแดดโซฟีผู้ที่มั่นใจอยู่เสมอและไม่คิดเสียใจกับอะไรเพื่อนผู้น่ารักและดุดกันของฉันดื่มขนาดนี้ผู้นี้ต้องแห้งแน่แแต่มันยังไม่มาถึงแต่ไม่มามันก็ดีกว่าแห้งเกือบตายนะเฮ้ยนี่อะไร Hey check the new made. Gustav, out pictos I ดูงานพิกโตสใหม่ของฉันสิทำมาหลายเดือนแล้วเป็นคนนั้นฉัเองลองเอาไปใช้ดูเยี่ยมให้มาหนึ่งเหรียญแล้วเอาไปได้เลยอ้าวเราต้องเอาเหรียญให้เขาเรียกว่าสงสัยในสิ่งเหลือกันอ้าวนี่เหรียญของนายเอาไปเอาไป แรกมากับอะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรได้วยซ้ําทําไมถึงทำอย่างนั้นนะนายไม่เสียใจ,นยยใจแน่นอนน่าจะนะอ้าวพิกทอสรุปรากแปลกๆเอาไปใช้ในสภาพนี้ไม่ได้นายจะไม่มีทางเสียใจน่าจะอ้าว hey, อันนี้เี่ยงชุดหรอกหรือไงอ่ะ <Perfect time. S 1> แต่งตัวให้ทุกคนก่อนออกเรือ เอาจัดให้จ่ายมาหนึ่งเหรียญก่อนดิเอาไม่มีเหรียญแล้วฮาวให้เหรียญกันค่ะอันแรกแล้ว there, สิ่งประดิษฐ์พวกนี้อาจจะมีประโยชน์กับภารกิจของนายก็ได้นะคืออะไรอ่ะของโบราณโอ้เริ่มเล่นใหม่ได้ป้าแล้วเ,าเอาอัหนึ่งเหรียญไปแลกกับอะไร <c oughs> อ่ะฉันอาจเข,าขา้าคณะรวมเ,เดินทางไม่ได้แต่อยากช่วยขอแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นอ้าวเฮ้ย <c oughs> Hello, there are a I can't believe you're working right now. Amazing, working right now. Mm hmm, Tristan dragged me here. Is that the final spot? It's amazing you triangulated Expedition Zero's landing. Theoretically, I extrapolated so much I trust your calculator It's a good strategy, tracing their steps. การตามรอยพวกเขาเป็นคนอยู่ที่ดีเขาเป็นคณะเดินทางเดียวที่มีผู้รอดชีวิตและเดินทางไปถึงโมโนลิตด้วยพวกเขาทิ้งร่องรอยไว้ชัดเจนและถนนหนทางก็ยังไม่เปลี่ยนไหนลูกศิษย์นี่ลูกศิษย์เราเปลเรามีอะไรจะให้โอ้ ไว้บันทึกตอนลงสนามจริงเมื่อไหร่ที่คุณกลับมาคุณจะได้เล่าให้เราฟังทุกเรื่องบันทึกฉบับเต็มของคณะเดินทางที่กำจัดนางจิตกรจนราบคาบนางจิตกรนี่น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าตัวแบบบบอสป่ะถ้าเจอบันทึกจากคณะเดินทางอื่นเก็บมาให้เราด้วยนะ ได้สิแต่เธอต้องรับปากจริงจังว่าจะดูแลโดมป้องกันตอนฉันไม่อยู่ฝากเธอดูแลความปลอดภัยของรูเมียด้วยนะสัญญาสัญญาผมจะใช้ทุกอย่างที่คุณสอนเรามองเจอจีไปหามาแอลด้วยเธออยู่คนเดียวป่ะมอบเครื่องแบบที่พ่อของจูตัดให้เขานี่ไงได้แล้วมอบเครื่องแบบให้แล้ว พ่อทำข้างคืนเลยงั้นเหรอผมรู้สึกแย่ทั้งเลยที่ทะเลาะกับเขาคุณเอาไปเถอะผมไม่รู้ว่าผมจะได้ใช้หรือเปล่าผมอาจจะตาบอดเหมือนพ่อหรือไม่ก็อาจมีคณะเดินทางอื่นที่ทำสำเร็จผมอยากสนับสนุนคณะเดินทางตอนนี้เลยรับไปมันอาจมีประโยชน์ก็ได้ผมไม่เป็นไรผมต้องให่ยูนิฟอร์มเพื่อให้รู้ว่ามีพ่ออยู่ข้างๆหรอกปลดล็อกชุดใหม่อ เด็กคนนี้ก็ไม่ใช่แบบคณะเดินทางนีง่ทำไมเขาถึงไม่เป็นไรผู้ชายแต่ว่าไม่ได้ใส่สีชมพูหรือใส่ดีก็ใส่ได้นะชมพูแต่ที่เลือกไว้ยังไม่ใช่สีชมพูมาเอล ในฐานะผู้ดูแลของเธอฉันขอพูดเรื่องนี้อีกครั้งพวกเราทุกคนมีเวลาเหลือแค่ปีเดียวแต่เธอมีเวลาอีกตั้ง9ปีกว่าจะถึงกลมหาเธอยังไม่ต้องไปก็ได้มันเสี่ยงมากนะหนึ่งปีข้างนอกนั่นดีก,ดกว่าีก่าปีที่นี่แน่ that, ฉันรู้ว่าเธอคิดแบบนั้น คนที่ควรอยู่คือนายต่างหากนายมีทั้งเพื่อนและครอบครัวที่ต้องการนายที่นี่เธอก็เหมือนกันไม่ไม่มีสักหน่อยแต่เอมมาคิดว่าเธอเป็นครอบครัวเดียวกันนะลูมีเอไม่ใช่บ้านฉันไม่เหมือนนายแถนแบบนี้ฉันจะได้จับตาดูนายแทนเอ็มมาด้วยนายนะโชคดีที่มีพี่สาวคอยใส่ใจ โชคดีสองเท่าที่มีพี่น้องสองคนอะพอแล้วมาดวลกันดวลนีกแยะดวลกดอะไรนะตะแก่งั้นเหรอตอนนี้นายเก่งที่สุดในลูมิแอเราไม่ใช่เหรอมาเถอะเราเก่งที่สุดแล้วอ่บ้าน,นะเขาชมเราคราวนี้ไม่ยั้งมืออยากสู้อีกครั้งไหมใช่เพราะเราลืมไปแล้วว่ามาต้องสู้ยังไงจะไม่ได้เอ็กซ์กสู้ อันนี้ตาเราก่อนเชฟนะแล้วเราก็กดสกิลไปเลยได้ปะ่ะหรือว่าไม่รู้กดแล้วไหนไหนตตีตรงตียังสลบแล้วห <Hello, Shane. S 1> <laughs> ลบห <Shane. S 1> ลบหลบหลบรัวรัว,วอะไรคือหลบรัวรัว,ว,วเดี๋ยวก่อนกลัว ไม่ได้กะเลยเฮออ้ยหลบโอ้โหหลบมาโดนหลบแพรี่ได้ปะเดี๋ยวครนี้เราจะแพรี่ให้ได้ยังเฮ้ยนี่ไงตขาเตอร์เลยด้วยอ่ะโคตรที่ For those who come after. มันขึ้นมารอบดีสองรอบคลิกดได้คลิกดได้แค่สองรอบเดียวดเท่านี้โอ้ยพอหลบก่อนหลบไม่ได้เลยเนี่ยแล้วเราต้องหลบตลอดเวลาใช่ดิมีสมาธิก่อนได้ไหมหมายถึงเพียร์ดเอ้ยยังพอยังเออแต่เราต้องแพร่ีมันถึงจะได้มันถึงจะได้ไอ้นี่มากขึ้นน่ิว啊 แผลดีกี่โมงแพรีกี่โมงแพรดีดิแพร,แพรดีรรกด R หนึ่งป้าวะแพรดีอ่ะเฮ้ยเราจะตายแล้วจะตายแล้วพี่น้องเออเรากดหลบมั่วดิกดอย่างมั่วไม่เร็วสำหรับคนแก่ที่สุดในลูมิแอนใช่ไหม เฮ้ยนี่มันแค่เริ่มต้นเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอบหน้าเฮ้ยได้เหรียญงานเทศกาลอะไรก็ไม่นยุบไปแลกรางวัลได้แพรลี่ให้มันดีดีดีเอาดีดีดีเอมม่ามาแล้วหัวหน้าสภาที่รักของเรา คืนนี้อย่ามาเอาหัวลานำแล้วกันโอเคไหมพี่สาวพี่สาวพี่สาวฝาแฝดที่รักของฉันมาถึงแล้วฝาแฝดหรอพี่สาวฝาแฝดไหนพี่สาวฝาแฝดมาประลองกันบ้ล่ะท่านหัวหน้าสภาให้เกียรติมาหาเราถึงที่มีอะไรยังโกรธที่ฉันจะไปอีกหรอ อันนี้มันคือนิยามคำว่าภารกิจพลีชีพชัดๆแล้วปกติน้องชายฉันไม่ใช่คนโง่นะเราต่างรู้ว่าคณะเดินทางเกิดขึ้นเพราะสถานการณ์ทางการเมืองที่ซับซ้อนมันมีไว้แค่เรียกขวัญกำลังใจเท่านั้นทั้งที่จริงๆก็คือการสั่งประหารคิโยตินแบบ ไร้ <But that S 1> เลือดเนื้อมีอีกตั้งหลายอย่างที่นายลงแรงลงใจช่วยเหลือในลูเมียได้แบบนี้สิถึงเกิดผลอย่างแท้จริงเอ็มเธอเก่งจริงๆนะเตรียมทุกอย่างเสร็จสับสำหรับรุ่นสุดท้าทยเธอจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดปล่อยให้ฉันทำส่วนของฉันข้างนอกนั่นคว้าชายชนะที่เป็นโอกาสให้เราอยู่ต่อเธอเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วนะ ปกติเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วดูแลมาเอลให้ดีละกันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะยอมให้เธอไปด้วยเธอก็เป็นผู้รูแลของอย่างนั้นเหมือนกันก็ไปห้ามหล่อนสิเธออยากจะไปจากเกาะนี้จริงๆงานเทศกาลจะสิ้นสุดลงและคณะเดินทาง33จะออกเดินทางถัดไปใช่จัดมาสุนย์ทรพนแล้วก็จุบสตีอืม The Sword เราขอชื่นชมแรงกายแรงใจของพวกท่านเหล่าคณะนักเดินทางคมดาบแห่งลูเมียทราบซึ่งที่พวกท่านอุทิศปีสุดท้ายของชีวิตหล่อเลี้ยงความหวังให้ชาวลูเมียทั้งหมด บางคนก็จากไปเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้บางคนก็ออกค้นหาความลับในจักรวาลของเราบางคนก็ไปเพื่อปกป้องคนที่รักบางคนก็ไปค้นหาความหมายในชีวิตที่แสนสั้นของเราทุกคนถ้าออกไปยังดินแดนลึกลับขอรู้ไว้ว่าลูเมียอยู่ข้างๆคุณ เมื่อต่อสู้กับนางจิตกรขอให้รู้ว่าลูมีแอต่อสู้อยู่เคียงข้างท่านขอให้กองหินโมโนลิทอ่านไม่ทันขอให้ร่างหล่นนอนหลับไหลณสนะุดขอบโลกไปแล้วไปแล้ว ขอให้ปราดจากเงาของนางผู้ร้ายคำสาบบ๊ายบายไปล้วนะ คณะเดินทาง33มฮึกเหิม1ชั่วโมง20พึ่งเริ่มยังไม่เริ่มด้วยซ้ำ